ผมอยู่ที่เกาะกูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหโคตรใสอ่ะ ฉันน่าโชคดีจริงๆ
ยังไงเราอะ
พี่เขายังไม่ได้เลยจะได้ได้ไงวิปลาเยอะมาก และสำหรับวันนี้ครับทุกคนเราจะมาเที่ยวเกาะกูดแบบใหม่ๆบ้างนะครับนี่คือการล่องเรือเที่ยวนะครับและเรือลำนี้มีชื่อว่า Mare Blu นะครับ Mer ภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าทะเล Bleu ที่แปลว่าสีครามนะครับรวมกันเป็น Mare Blu เท่ากับทะเลสีครามจริงๆคือเอามารวมกันเนี่ยก็อาจจะอ่านว่ามาริบูเหมือนเป็นการเล่นคำเนาะคือสไตล์โทนสี mood and tone เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นเรือที่ถ่ายรูปสวยมากนะครับเพื่อให้สีสันดูสบายตาเนี่ยเขาเลยแต่งเป็นแนวเขาเรียกว่าสแกนดิเนเวียนตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติเป็นหลักนั่นเองแต่เดิมนะครับเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือขนส่งสินค้านะครับแต่ด้วยความที่ว่าเรือมันวิ่งช้ามากเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้งานวันหนึงก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ้ยถ้าเอาเรือไปขายเนี่ยคงเสียดายเลยลองเอามาวิ่งท่องเที่ยวดูสรุปคือ work ครับก็เลยเป็นเรือที่ชื่อว่า Mare Blu ถึงทุกวันนี้สำหรับใครที่อยากมานะครับกิจกรรมเนี่ยดำน้ำตกหมึกแวะหาดลับพายคายักใสกลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งหมดวันละสองรอบด้วยกันนะครับก็คือถ้าเป็นรอบเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณเก้าโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยครับบวกลบหนึ่งชั่วโมงเนาะรอบเช้าเนี่ยเขาจะยืนหนึ่งเรื่องน้ำใสนะครับใสกิ้งเลยนะครับมีแดดอุ่นๆมากระทบด้วยส่วนรอบ sunset ครับจะเป็นรอบบ่ายสองถึงหกโมงเย็นซึ่งแน่นอนครับไฮไลท์ก็คือพระอาทิตย์ตกนะครับเหมาะสำหรับเวลาใครที่อยากมากับแฟนนะครับมาบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกนิดนึงนะครับก็ราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนสำหรับ join trip แต่ถ้าใครอยากเหมาลำเลยนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็สามารถลงเรือมาได้เลยครับสิบคนมาเที่ยวแก๊งเพื่อนนะฮะแล้ววันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าในหนึ่งทริปของเราจะเป็นยังไงกันบ้างกับ Mare Blu ที่เกาะกูด ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เกาะกูดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับตัวผมเองและ เบลพัทนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกูดรีสอร์ทวันนี้เราจะมีการเที่ยวเกาะกูดอีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเกาะกูดเนี่ยบางทีเราอาจจะชินภาพกับการที่เราโอเคนั่งเรือออกไปตกปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้เราจะไปเรือที่เขาเรียกได้ว่าทั้งถ่ายรูปได้นะครับแบบว่า chic chic cool cool นะครับไปตกหมึกไปดำน้ำแล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะครับในเกาะกูดมีเรือที่ชื่อว่ามาริบูนะครับซึ่งเป็นเรือที่เราต้องมาขึ้นตรงเกาะกูดรีสอร์ทนะครับจริงๆมันมีเรือลำเล็กนะเป็นเดอะเทลแต่ว่าเราเลือกลำใหญ่เพราะว่าเราอยากไปดำน้ำตรงเกาะแรดอันนั้นเป็นส่วนสำคัญเลยเพราะว่ายังไม่เคยดำตรงนั้นเลยเกาะแรดเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ข้างๆเกาะกูดนะครับตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีประติมากรรมใต้น้ำนะครับมีรูปปั้นอะไรลงไปไว้ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวทริปนี้เป็น join trip นะครับเพราะว่าจริงๆเรือลำหนึ่งเนี่ยมันขึ้นได้เยอะมากจะเหมา private ก็ได้มาไปดูโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันก่อนนะคืนนี้เรานอนที่เกาะกูดรีสอร์ทเลยนะครับจริงๆเรามาหลายรอบแล้วแหละเพราะเรามาเดอะเด็กบาร์บ้างเรามาถ่ายรูปเล่นบ้างแต่ว่ายังไม่เคยมานอนนะนี่จะเป็นรอบแรกที่มานอนกันบรรยากาศก็คือแบบเหมือนอยู่ในป่าแต่เป็นป่าที่อยู่ติดริมทะเล ไปฮะ นี่ครับบรรยากาศธรรมชาติมากนะครับข้างหน้าห้องครับก็จะมีเปลให้นอนนะเป็นต้นไม้เป็นป่าทั้งหมด เป็นบ้านไม้นะครับ ตอนนี้ครับก่อนขึ้นเรือนะฮะก็ ตรวจแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ แดงแล้วเนี่ยโอเคแล้วนะฮะ safety ว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเรือนะฮะแล้วก็เจอผู้คนคนอื่นด้วย อ่านะครับปลอดภัย ฉันยังรอดอยู่นะครับ ไปหาเรือมาจอดแล้วครับเดี๋ยวไปดูบนเรือกันว่าเป็นยังไง วันนี้น้ำใสมากอีกแล้วครับท่านโอ้โหโคตรใสอ่ะ ฉันนั่นโชคดีจริงๆ ถึงแล้วนะครับกระโดดครับกระโดดไปฟิวอาเบลลงก่อน
โอ้ my god เดี๋ยวนะ ยังไม่คว่ำใช่ไหม
ไม่คว่ำครับแต่ว่าหงายฮะ <laughs> บนเรือก็มีห้องน้ำนะครับ มีโถส้วมมีห้องน้ำอาบน้ำได้ แล้วก็มีชั้นสองนะขึ้นไปได้เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปตอนเรือจอดสนิทนะเรือก็จะเป็นไม้นะครับแล้วก็สวยงามมากแล้วตอนนี้น้ำโคตรใสสวยมากดูดิ รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ร้อนแต่ว่าบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากครับเพราะว่าเรือแบบน้ำค่อนข้างแบบว่าคลื่นไม่เยอะ คลื่นนิ่งแล้วก็เรือแบบสวยฮะแล้วก็ฟังพงฟังเพลงโปรแกรมเขาจริงๆเนี่ยคืออันแรกเขาจะไปไหนนะไปโต๊ะตกหมึกไปดำน้ำแล้วเราไปจุดที่เราสามารถเล่นน้ำได้แบบพายเรือพาย
Yeah.
ซัพบอร์ด อะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละก็เดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะไปถึงตรงไหน นี่นะฮะเดี๋ยวดูพี่ทำก่อนคือเหวี่ยงไป ฟืบ นั่นแหละครับ
เหวี่ยงระวังคนข้างหลังด้วยเด้อ นี่ไง <laughs>
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ยังไงเราอะ ได้ไหม
ไม่ยังไงพี่เขายังไม่ได้เลยจะได้ได้ไง ผ่านไปสิบกว่านาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครตกได้นะครับแม้แต่ทีมงานบนเรือเองก็ตามต้องบอกว่าต้องมีดวงไงพี่แบบว่ามีดวงปุ๊บทีเดียวมาเลยฮะ ไอ้หมึกที่เราตกได้กลางวันนี่เหมือนหมึกกลางคืนไหมฮะ อ๋อคนละชนิดด้วยอ่ะ
หมึกกลางวันจะเป็นหมึกหอม
อ๋อหมึกหอมแล้วหมึกกลางคืนนะ
จะเป็นหมึกกล้วยหมึกตอก
อ๋อก็ข้างบนนะก็มานั่งถ่ายรูปกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจุดไปจอดที่น้ำมันนิ่งกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะวนไปดำน้ำ ดมยาดมเหรอครับ ดมยาดมทำไมอ่ะ
เมาเมานิดนึง
อ๋อนิดหนึ่ง
นิดเดียว
อ๋อมาเมาเขาว่าแอบจิบ
เมา
ไวน์อ่ะ
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้อ่ะ
หลอกหลอกหลอกมันไม่มีบนเรือ
ไม่มีอ๋อโอเค
อุ้ยดูดิ
ไหนอุ้ยปลาเยอะมาก นี่ครับเราจะใช้โดรนดำน้ำนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาจาก Power Vision นี่คือ Power Ray ดำน้ำได้สามสิบเมตรคราวที่แล้วมันดำแล้วน้ำขุ่นตอนนี้เราไปเกาะพยามอันนี้เลยมาแก้ตัวที่นี่เพราะว่าที่น้ำใสมากน่าจะเห็นชัดอ่ะเดี๋ยวลองเทสดู
น้องลงไปแล้วนะ
โอเคครับเมื่อกี้ถ่ายใต้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับได้เห็นแล้วนะว่า Power Ray ครับไปถ่ายดำใต้น้ำแล้วก็ดำลงไปถ่ายเองด้วยสองต่อจริงๆตรงเนี้ยถือว่าวันนี้เขาบอกว่าน้ำไม่ใสมากแต่ก็ยังใสอยู่ดีนะแล้วก็เนี่ยฮะเอาข้าวมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใช่
ใช่ค่ะ
เรากลับมาเจอพี่นัทอีกแล้วครับพี่นัทปลาสดครับ
พอละค่ะพี่นัท
<laughs> เบลติดใจเนี่ยหอยง้อมาอีกแล้วฮะ ขอบคุณขอบคุณนะพี่นัท โอเคฮะเดี๋ยวจุดสุดท้ายครับเขาจะมาจอดตรงเนี้ยตรงข้ามกับเกาะแรดเนี่ยฮะแต่พระอาทิตย์ก็ตกฝั่งนู้นพอดี ก็คือดู sunset แล้วตรงเนี้ยมันสามารถพาย SUP เรือคายักใสเดี๋ยวเรา ดูวิวกันแต่ว่าแบบ feel good มากบนเนี้ยต้องขึ้นมานั่ง ไป ตอนนี้ครับเบลพัดนะครับพาย SUP board แบบเก้ๆกังๆเขาบอกว่าเขา pro แล้วแต่ไม่เลยฮะเขายังบอกกลัวยังคงกลัวอยู่ ฮะ
ลงแล้วก็ตัวนั่งเลยครับ
เย่ ความดีงามนะครับตอนนี้คือเรากำลังพายเรือท่ามกลาง sunset พร้อมทั้งมีโดรนที่คอยบินตามเราไปมาเหมือนอย่างกับแมลงวัน
ตอนนี้กำลังพายเรือคายักใสนะจ๊ะ
ตอนนี้ sun กำลังจะเซตแล้วนะครับ เป็นไง
สบาย
จะมีอะไรดีไปกว่า นั่งอยู่บนเรือ ลมพัดเย็นๆ แล้วมองวิว sunset ยามพระอาทิตย์ตกดิน ดวงตะวันทอแสงตึงตึงตึง
เป็นไงคะเนี่ย
ถอยแรงอับตา ชอบ โอเค ถึงแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ กลับมาถึงก็จะเป็นตอนเย็นพอดี ก็จะเห็นแบบคนเขาเล่นน้ำเดินไปเดินมาแบบเต็มไปหมดเพราะว่ามันเป็นสะพานปลาเนี่ยสวยมากที่เกาะกูดรีสอร์ท อรุณสวัสดิ์นะครับ เมื่อคืนหลังจากที่เรากลับมาจากการไปลงเรือนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับฝั่งนะครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ ไปกินข้าวเช้ากัน ไปดูว่าข้าวเช้าที่เกาะกูดรีสอร์ทหน้าตาเป็นยังไง โอ้ ไม่ หมอกมันขึ้น หมอกมันขึ้น ไม่มีใครตื่นนะฮะ แต่บรรยากาศตอนเช้าดีมาก คือนกร้องเสียงเพราะสุดๆอะ ที่นั่งกินข้าวยามเช้านะครับ breakfast อ๋อไม่ใช่ครับ เจ้าตูบตัวใหญ่ อ้วนพี นี่ ดูนี้กว่า โอ้ตอนเช้าวิวสวยมาก ดูดิ เนี่ยทุกคนก็มีแบบคนขยันตื่นเช้าไปนั่งท่าเรือว่าแสงแบบ very soft พร้อมแล้วครับสำหรับการกินข้าวมื้อเช้าวันนี้ อาหารก็ถือว่าเป็นอาหารไทยนะครับ หลากหลายพอสมควรมีตั้งแต่แกงจืดขาหมูไข่ดาวผัดผัก พะแนงข้าวผัดข้าวต้ม ถือว่าเยอะอยู่
อืมไก่หมูอร่อยอะ
เป็นอาหารเช้าที่ไม่ค่อยเบื่อ
อาหารเช้าดีเลย
อืม Very good โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใครมาเกาะกูดนะครับ สามารถมาเที่ยวที่ก็ได้คือเป็นทริปเรือเนาะครึ่งวันนะครับ แล้วก็จะได้รูปสวยๆกลับไปได้เห็นวิวมาช่วงน้ำใสนะเขาบอกว่าช่วงมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าเกาะกูดน้ำใสมาก ถ้ามาเที่ยวเนี่ยสี่ช่วงนี้ยังไงได้รูปแน่นอนอาจจะมีฝนตกบ้างบางวัน ต้องลองเช็คเอาเองนะฮะแล้วก็เกาะกูดรีสอร์ทนะครับเป็นที่พักที่ผมมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยนอนนี่นอนครั้งแรกนะถือว่านอนสบายเลยอาหารเช้าอร่อยแน่นอนครับไฮไลท์ก็คือตรง deck bar ตรงหน้าหาดเนี่ยคือดีมากกิจกรรมเยอะมีพาย SUP มีอะไรก็แล้วแต่ใครมาเที่ยวก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆครับโอเคไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เราด้วยครับสวัสดีครับ